สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซี่โครงหมูผัดพริกเผาใบโหระพาครับสูตรนี้เราจะนำกระดูกซี่โครงไปต้มให้เปื่อยแล้วก็นำมาผัดกับซอสพริกเผารสชาติกลมกล่อมหอมพริกเผาแล้วก็ใบโหระพาด้วยนะครับเป็นเมนูราดข้าวอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยทำง่ายและรับรองว่าจะต้องเบิ้ลข้าวเหมือน Daddy แน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นกระดูกซี่โครงหมู1กิโลกรัมเรานำมาหั่นให้เป็นท่อนพอดีคำแบบนี้ครับต่อไปเป็นใบโหระพาเพิ่มความหอมประมาณ1ถ้วยพริกแห้งประมาณ15เม็ดกระเทียมจีนประมาณ10กลีบปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำน้ำเปล่าใส่ลงในหม้อกะว่าให้พอท่วมกระดูกนะครับจากนั้นเราก็ตั้งให้เดือดแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปต้มไปเรื่อยๆจนเนื้อหมูเปื่อยเลยครับจะสังเกตว่าเนื้อหมูมันก็จะร่นขึ้นมาจนเห็นกระดูกได้ชัดแบบนี้ก็แสดงว่าเปื่อยเรียบร้อยครับตัวน้ำต้มกระดูกหมูนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในผัดด้วยให้น้ำขลุกขลิกครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำพริกกระเทียมมาโขลกแค่พอหยาบๆแบบนี้ครับสูตรนี้จะเผ็ดกลางๆนะครับถ้าใครชอบเผ็ดมากๆก็สามารถเพิ่มพริกเข้าไปได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มผัดกันเลยครับ Daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเรานำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยครับ พอพริกกับกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ จากนั้นเราผัดน้ำพริกเผากับพริกกระเทียมให้หอมเลยครับ ตัวน้ำพริกเผาเนี่ยจะช่วยให้น้ำซอสของเราเนี่ยมีความนัวขึ้นมานะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กระดูกซี่โครงหมูลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้กลิ่นจะฉุนมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้ว Daddy จะเติมน้ำซุปกระดูกหมูลงไปประมาณ 2-3 ทัพพีตัวน้ำซอสจะได้คลุกคลิกครับ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันนะครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยครับอย่างแรกเราก็ใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมแล้วก็ดึงสีขึ้นมาด้วยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยรสชาติจะได้กลมกล่อมแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งให้ส่วนผสมเนี่ยมันละลายเข้ากันนะครับ ตอนนี้สีก็จะเข้มขึ้นมาน่าทานมากๆเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วสุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ใบโหระพาเนี่ยมันสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมครับ ขั้นตอนนี้กลิ่นนี้จะหอมฟุ้งมากๆเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปสักครู่หนึ่งพอใบโหระพาส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูซี่โครงหมูผัดพริกเผาใบโหระพาครับ วันนี้เรานำมาราดบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ ตัวน้ำซอสก็จะไปคลุกกับข้าวเข้ากันมากๆเลยครับ หรือเพื่อนๆจะตักเป็นกับข้าวไปทานกับข้าวเหนียวข้าวต้มหรือเป็นกับแกล้มก็เข้ากันครับ สูตรนี้ทำง่ายๆ รับรองว่าใครทำก็อร่อยแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ